ฮะ ร้องไห้เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงร้องไห้
เสียใจ
เสียใจในสิ่ง เสียใจ
อีกหนึ่งคดีเหี้ยมที่เหยื่อต้องสังเวยชีวิตให้กับทาสยา ไอ้นายฆ่าโหดเจ๊หน่อง เจ้าของร้านทุกอย่าง 20 แล้วชิงเงินหลบหนี ก่อนจนมุมสารภาพทำไปเพราะหาเงินใช้ เช้าวันที่ 17 กันยายน 2568 เจ๊หน่องเจ้าของร้านทุกอย่าง 20 ในตลาดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ถูกพบเป็นศพในร้านของตัวเอง สภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ไม่ไกลจากตัวเจอจอบเหล็กขนาดเล็ก มีคราบเลือดตกอยู่ที่พื้น สภาพศพเจ๊หน่องมีแผลเวอะที่หัว เจ้าหน้าที่พท.ชันสูตรพลิกศพ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง